วันนี้เป็นวันอาทิตย์มันก็เลยแบบรถไม่ค่อยเยอะนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะสองข้างทาง ขับรถตามอยู่นะคะ คือว่าตอนนี้นะพี่น้องป้าปูนาขับรถแบบว่า มันขับรถ ตามรถ รถบรรทุกข้างหน้าอยู่แบบว่ามันรถเมื่อกี้รถบรรทุกข้างหน้ามันสวนกันก็เลยแบบ ต้องชะลอหน่อยหนึ่งนะคะ การขับรถอันในถนนอันทางด่วนอเมริกาช่วงวันอาทิตย์นี่มันก็รถไม่ค่อยเยอะมันก็เลยขับบ่ค่อยยากปานใดพี่น้องแต่ว่า บางครั้งมันก็มีรถแบบว่าอันขนของย้ายของจั่งซี้แหมมันก็แบบบางครั้งนะพี่น้องมันต้องระวังนะคะ เอาไปถึงไหนแล้วเรามาฟังต่อ โอเค อ่าป้าปูนาก็อ่าพอดีป้าปูนาก็เลยมาพัก มาพักก็เลย เห็นน้องเขาออนไลน์อยู่ก็เลยทักไปทักไปก็บอกก็เลยทักไปน้องก็ทักกลับมาทักกลับมาเลยทีนี้ป้าปูนาก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวจะโทรหาก็เลยโทรหา โทรหาก็เล่าให้ฟังนะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะมันไม่น่าจะใช่นะถ้าเขา อ่าเป็นทหารจริงเขาน่าจะบอกว่าเขาเป็นทหารอะไรแล้วก็เขา อ่าประจำกองในค่ายไหนเขาอยู่รัฐไหนเพราะว่าค่ายทหารในอเมริกามันมีเยอะมากเขาต้องบอกว่าอ่า ค่ายที่เขาประจำมันอยู่ตรงไหนกันแน่แล้วว่าแล้วก็เขาเขาอ่าแบบ เป็นคนรัฐไหนเป็นคน อ่าประวัติส่วนตัวเป็นยังไงเขาก็บอกหนูนะพี่ทุกครั้งที่เขาโทรหนูโทรมาหาหนูเขาก็จะร้องไห้ป้าปูนาก็บอกเขามีแฟนหรือเปล่าทำไมเขาอ่าไม่เปิดเผยตัวตนจริงๆเราไม่นะพี่ทุกครั้งที่เขา คุยกับน้องนะพี่เขาจะร้องไห้พี่เขาบอกว่าเมียเขาน่ะคลอดลูกเสียชีวิตตายทั้งลูกทั้งแม่เขาบอกงี้ หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยอ่าออกเดทกับใครเลยเขาก็บอกงี้ เฮ้มันเป็นไปได้ไงมันมันทำแม่งทำแม่งนะน้องน้องก็เลยบอกงี้ ไม่นะพี่เขาก็ไม่ได้โกหกหนูคิดว่าเขาไม่โกหกนะเอาเขาไม่โกหกทำไมเขาทำตัวลับๆล่อๆและการที่ทหารออกไปรบเขาไม่น่าจะ เขาไม่น่าจะมีการอ่าไปเข้าห้อง ไอ้ ส่วนตรงส่วนตัวหรือเข้าห้องอะไรที่ต้องคุยแบบลับๆล่อๆมันเป็นไปไม่ได้เพราะพี่คุยกับสามีพี่เรียบร้อยแล้ว อ่า เดี๋ยวนะตอนนี้กำลังจะเข้าปั๊มน้ำมันเดี๋ยวมาฟังต่อนะคะ จะมาเข้าปั๊มน้ำมันกัน เพราะว่าเดี๋ยวป้าปูนาหิวเดี๋ยวมาฟังต่อฟังต่อค่ะ ตอนนี้ค่ะ
Sure.
แวะมาที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ฮัลโหลตอนนี้มาแวะที่ปั๊มน้ำมันเดี๋ยวจะมาเล่าต่อกับพี่น้อง
Hello.
เวลาเข้าไปข้างในนี้เราต้องใส่หน้ากากนะคะเราต้องใส่หน้ากากค่ะ เมื่อกี้ขับรถเข้าปั๊มน้ำมัน เมื่อกี้ขับรถเข้าปั๊มน้ำมันหิวกับพี่น้องจ๋าไปซื้ออาหารเที่ยงค่ะ หลังจากนั้นซื้อ แซนด์วิชกับสามีเรียบร้อยแล้วก็มานั่ง มานั่งกินในรถ ขับรถไปกินไปเนี่ยกินเสร็จเรียบร้อยค่ะ มาฟังต่อค่ะ หลังจากที่ป้าปูนาคุยกับน้องนะเขาก็บอกว่าพี่พี่ เดี๋ยวหนูจะส่ง เอกสารไปให้ดูนะเขาส่งเอกสารมาให้หนูแล้วหนูก็ทำเรื่องทำเรื่องไปถึงผู้บังคับบัญชา เดี๋ยวหนูจะส่งไปให้ดูนะ ว่ามันมันมันเป็นเอกสารจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยโอเคส่งมา แล้วก็น้องก็เลยส่งมา ส่งกิ้งมา ส่งกิ้งมาบอกเออขอเวลาพี่แป๊บหนึ่งนะพี่อ่านก่อน ก็เลย อ่าน อ่าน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 เอ๊ะอ่านเอ๊ะทำไม โหยาวมากยาวเหยียดเลยเอกสาร และ <coughs> ศัพท์ที่ใช้ในข้าราชการทหารมันไม่ใช่ มันอ่านแล้วมันทำแม่งทำแม่งอืม มันไม่ใช่แบบนี้นะอ่านไปอ่านไปอ่านไป และใช้ที่คำภาษาศัพท์ที่เขาใช้เกี่ยวกับทหารนะมันจะมันมันเป็นวกวกวนๆเหมือนคน เขียนภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง เออเราก็ทำแม่งทำแม่ง แล้วทีนี้ป้าปูนาก็เลยอ่านเสร็จก็บอก เออพี่อ่านเรียบร้อยแล้วนะ ภาษาที่แบบว่าอ่าใส่นะคะ ในการเขียนนะคะ มันจะวกวนวก วกไปวนมามัน แล้วก็ เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้น่ะ อ่า เป็นทหารอากาศ แต่ว่าไป ออกรบอยู่ ประจำที่ ประเทศอิรักของหน่วยกองกำลังทหารบก แล้วก็ป้าปูนาจำได้ว่า รูปที่น้องส่งมาให้ดูครั้งแรกน่ะเขาจะใส่ชุดสีน้ำเงิน แต่ว่ามียศเป็นพันตรี แต่ในจดหมายบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นแค่จ่า แต่ว่ามาออกอ่ารบอยู่ที่กองประจำการของทหารบกอยู่ที่อิรัก เอ๊ะมันขัดกันนี่หว่าทำไมมันไม่มันไม่ไม่ไม่ตรงกันน่ะอ้าวมันไม่ตรงกันนี่น่ะป้าปูนาก็อ่านไปอ่านไปเสร็จ แล้วก็ไปอ่านจนถึงไอ้ที่บอกว่าให้ลาพักลงพักร้อนน่ะ ลาพักร้อนมันเป็นไปไม่ได้ เอ๊ะมันไม่ใช่ อ่านยังไงลงไปก็ไม่ได้ แล้วผลสุดท้ายก็อ่านไปจนจบ เออ เห็นพาสปอร์ตค่ะ ก็เห็นพาสปอร์ตน้องคนนั้น เราก็เลย ถามน้องทันที ว่า เอ้า น้อง เอาส่งพาสปอร์ตให้เขาด้วยเหรอ บอกใช่ค่ะพี่ เอ้า แล้วทำไมน้องถึงส่งพาสปอร์ตให้เขาล่ะ ก็เขาขอหนูมาค่ะพี่ ฮึม น้องถูกหลอกแล้วล่ะ ก็เลยบอกงี้ อันนี้มันเป็นพวกสแกมเมอร์แล้วน้องขา มันไม่ใช่ มันไม่ใช่พวกทหารนะคะ ก็บอก เอาพี่เดี๋ยวหนูจะทำยังไงล่ะ อืม ไม่รู้สิแย่แล้วน้องเขารู้ ประวัติส่วนตัวน้องหมดเลย ไอ้แค่พาสปอร์ตหรือว่าอะไรต่างๆที่น้องส่งไปให้เขานี่ คือมันเขาได้เขาได้หมดแล้วน้องเอ้ยเขาได้ประวัติส่วนตัวเขาได้ อ่า <coughs> ข้อมูลต่างๆจากตัวน้องหมดแล้ว พี่แล้วหนูจะทำยังไงเนี่ยหนูหนูไม่รู้จะทำหนูทำตัวไม่ถูก เธอต้องไปแจ้งไอ้ตำรวจที่อยู่อ่า สถานที่ที่เธออยู่หรือว่า เอฟ บี ไอ ต้องรีบไปรายงานด่วนเลย แล้วก็ต้องรีบไปที่แบงก์แล้วก็ไปติดต่ออ่าพวกเกี่ยวกับอ่าธนาคารหรือบัตรเครดิตอะไรต้องต้องติดต่อด่วน เพราะว่า ถ้า เธอเก็บไว้นานนี้เธอจะหมดตัวนะน้อง แล้วก็เธอรู้ไหมการที่ เอา ไอ ดี หรือว่าบัตรอ่าอ่าพาสปอร์ตของตัวเองไปให้คนอื่นนี่ มัน ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าเขาจะรู้ประวัติเราหมดเลยจะน้องจ๋าเนี่ย มันเป็นพวกสแกมเมอร์นะคะ น้องต้องรีบไปแจ้งความทันทีนะคะ พี่หนูจะทำยังไงหนูจันน้องโดนหลอกจริงๆค่ะ พี่ก็พูดป้าปุณาก็พูดไปอย่างนี้นะ <coughs> หมดอนาคตเลยนะเนี่ย เอา ไอ ดี ไปให้คนอื่น ก็เลยบอกงี้ โอ้โหน้องนี่ก็กลัวกลัวแบบ อืมกลัวเลยแบบอันนี้โอเคนะ เดี๋ยวพี่อ่า พี่จะอ่าเข้าไปข้างในเพราะว่าพี่เวลาเวลาพักพี่หมดแล้วป้าปุณาก็เลยเข้ามาข้างในข้างในก็ ก็เลย เอามาให้ผู้จัดการอ่าน ผู้จัดการ สามีเขาเคยอ่าปลดเกษียณจาก จากทหารบก ก็เลยให้แกอ่านอ่านอ่านแกบอก เธอเคยเห็นไอ้ไอ้สามีเอ่อยูน่ะเคย เวลาเขาพักร้อนเขาต้องจ่ายเงินสามพันสี่พันอ่าห้าพันหกพันถึงเก้าพันไหมแต่ละถ้าสมมุติว่าสองอาทิตย์สามพันสามอาทิตย์ที่ห้าไอ อ่า สามพันห้าพันเก้าพันต้องไอ้หกพัน ถ้าสองอาทิตย์นี่สามพันต้อง อ่าสามอาทิตย์นี่หกพันสี่อาทิตย์นี่เก้าพันต้องจ่ายไหมอืมฉันก็จำไม่ได้นะเดี๋ยวฉันจะกลับไปถามสามีฉันดูฉันก็ไม่เคยเห็นนะว่าเขาต้องจ่ายเงิน ฉันว่าเขาโดนหลอกแล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันต้องไปถามก็ไอ้ผู้จัดการปาปุนาก็เลยบอกงี้ แล้วปาปุนาก็เลยเข้าไปทำงานบังเอิญ เข้าไปทำงาน อ่ามีลูกค้าคนหนึ่งเป็นเป็นพันเอกซึ่ง อ่า พันเอกเขารับราชการเป็นทหารบกเขาเข้ามาในร้านพอดีป้าปูนาก็ได้โอกาสก็เลย อ่าก็ได้บอกว่าอันฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ฉันอยากจะปรึกษาเพราะฉันมีเพื่อนคนหนึ่งเขาติดต่อกับคนทางออนไลน์ทาง Facebook แล้วก็ อ่ เขาก็ dating กันแล้วก็ เขาบอกว่าเขาเป็นทหารแต่ว่า เดี๋ยวฉันจะให้ดูเธอก็อ่านดูรายละเอียดนะว่ากฎ กฎของทหารบกนี่มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า และทีนี้ก็ให้ให้อ่า ให้ ไอ ว่ากฎของทหารบกนี่เป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ฉันว่าเขาน่ะโดนสแกมเมอร์ไปเรียบร้อยแล้วล่ะ เขาก็เลยมาอ่านอ่านอ่านท่านผู้พันนี่ก็อ่านไปท่านผู้พันก็อ่านอ่านอ่าน เขาบอกอืม ครั้งแรกที่ท่านผู้พันอ่านนี่ค่ะพี่น้องจ๋าบอกอืมแค่ตั้งชื่อเป็นไอ้ไอ้ผู้บังคับบัญชานี่ก็ผิดแล้ว แล้วก็คำละคำที่ใช้ในการราชการของของ ทหารเนี่ยวกไปวนมาแล้วก็ถูกใช้ไม่ถูกต้องแล้วก็ กฎของทหารไม่มีการจ่ายเงินไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นพาพักร้อนหรือว่า emergency อะไรจะไม่มีกฎ เขาก็อ่านไปจนจบอืมเธอต้อง ให้เขาไปรายงานต่อ เอฟ บี ไอ ด่วนแล้วก็ ให้ไปติดต่อตำรวจสถานีตำรวจที่อยู่ใกล้บ้านหรือว่าตามโลโก้ที่เขาอาศัยอยู่ท่านผู้พันก็บอกนะ ป้าปูนาก็เลย กลับไปแล้วก็เลยอ่าไปเขียนเมสเสจบอกน้อง เธอต้องรีบไปแจ้งตำรวจนะแล้วก็รีบไปอดีตธนาคาร โหพี่หนูสั่นนางนางบอกว่าหนูสั่นพี่หนูรู้จะทำตัวยังไงหนูก็ มาอยู่นี่หนูก็ พลาดไปได้ยังไงก็ไม่ทำหนูมาอยู่นี่ก็ นานแล้วนะหนูไม่น่าจะ หนูก็ไม่เคยเจอแบบนี้นางก็ตกใจนางก็สั่นก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะเพราะว่าพี่จะเข้าไปทำงานก็ นางก็บอกโอเคโอเคก็เลย หลังจากนั้นป้าปูนาก็เลยแบบ
หลังจากนั้นป้าปูนาก็กลับนะคะมาพักอีกรอบก็เลยเห็นน้องเขาออนไลน์อยู่ก็เลยทักไปว่าน้องเป็นยังไงมั่งไปแจ้งตำรวจหรือยัง เขาก็เลยทักกลับมาว่าพี่หนูปวดหัว ขอบคุณมากนะคะที่แนะนำและขอบคุณมากที่ให้ความ ช่วยเหลือ น้องมาอยู่นี่สิบเจ็ดปีแล้วค่ะน้องรู้ว่าควรทำอะไรนาฟังฮึม ป้าปูนาเลยตอบกลับว่าน้องจ๋า เคสพวกนี้พี่ก็เคยเห็นแต่อยู่เกิดกับผู้หญิงที่อยู่เมืองไทย น้องมาอยู่ที่นี่สิบเจ็ดปี น้องทั้งสวยและ เลือกได้น้องมีโอกาส กว่าผู้หญิงคน ที่อยู่เมืองไทยนะคะน้องไม่น่าจะพลาดโอกาสเพราะว่าน้องสามารถเลือกใครก็ได้เพราะน้องอยู่ต่างประเทศนะคะไม่น่าจะพลาด ขนาดนี้เลยนะคะ พี่ไม่คิดว่าน้อง อ่ามาอยู่อเมริกาตั้งสิบเจ็ดปีแต่น้องทำไมถึง ไปเชื่อคนง่ายได้ขนาดคะคุณน้องขา สมัยนี้มันอันตรายจ้ะพี่น้องจ๋า โดยเฉพาะนะคะเห็นหลายๆคนนะคะสาวๆหลายๆคนที่เวลาเดินทางนะคะจะมาโพสต์ ตั๋วเครื่องบินหรือว่าพาสปอร์ตในเวลาการเดินทางเนี่ยมันมันเป็นอันตรายต่อตัวเองค่ะเพราะว่าคนสมัยนี้มันฉวยโอกาสมีคนฉวยโอกาสเยอะเขาสามารถนะคะเข้าไป ฉวยโอกาสในใน การเดินทางของเราได้นะคะการเช็คองเช็คอิน มันมันเป็นอันตรายจริงๆค่ะเพราะว่า คนเรามัน โลกสื่อออนไลน์นี่มันไปทั่วถึงกันแล้วก็ มันสำคัญมากนะคะ
สำสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากเตือนนะคะสำหรับคนที่มี ไอ ดี แล้วก็พาสปอร์ตหรือว่าบัตรประชาชนหรืออะไรก็ต่างๆนะคะอย่าไปส่งให้ใครเป็นเด็ดขาดหรือว่าอย่าไปถ่ายรูปลงโซเชียลเป็นเด็ดขาดนะคะอย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ